เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี เก้าเก้า Toyota ท้ายโด่งนะครับสวยสภาพดีเลยเป็นตัวรุ่น Corolla Exsior ครับรถสภาพดีพร้อมวิ่งใช้งานเจ้าของเดินทางต่างจังหวัดบ่อยครับไม่มีปัญหาวิ่งได้เลยใช้สองระบบนะครับน้ำมันและแก๊สนะครับลงเล่มเรียบร้อยเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงช่วงล่างก็ทำมาให้ใหม่ครับใช้กันอีกยาวๆนะอันไหนไม่ดีเจ้าของเก็บทำให้เรียบร้อยครับใช้แก๊สได้ด้วยห้องเครื่องเดิมๆเป็นแก๊สระบบหัวฉีดสายพานไทม์มิ่งก็เปลี่ยนแล้วครับระบบแอร์ก็ทำให้ใหม่สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ช่องเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ